โรงเรียนวัดตะวันเรือง ตั้งอยู่เลขที่ 9/2 หมู่ 11 ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 330 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้งหมด 24 คน ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนวัดตะวันเรือง ได้ดำเนินการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองในการเรียนรูปแบบต่างๆ ดังนี้ รูปแบบออนไซต์จำนวน 205 คน คิดเป็นร้อยละ 62.12 รูปแบบออนไลน์ on hand จำนวน 125 คน คิดเป็นร้อยละ 37.88 สำรวจการรับวัคซีนของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีนครบ 100% ผู้ปกครองได้รับวัคซีนครบ 100% และนักเรียนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไป จำนวน 124 คน ได้รับวัคซีน 2 เข็ม จำนวน 62 คน คิดเป็นร้อยละ 50 สำรวจข้อมูลการเดินทางของนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเดินทางโดยรถรับส่งจำนวน 78 คน คิดเป็นร้อยละ 23.67 ผู้ปกครองรับส่งจำนวน 224 คน คิดเป็นร้อยละ 67.85 เดินทางด้วยรถจักรยานยนต์จำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 2.42 เดินทางด้วยรถจักรยานจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 4.55 เดินเท้าจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 1.51 การเดินทางของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เดินทางด้วยรถยนต์จำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 79.17 เดินเท้าจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 12.5 เดินทางด้วยรถจักรยานยนต์จำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 8.33 มีการจัดประชุมทำความเข้าใจข้อตกลงถึงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมและขออนุญาตเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ การดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนรูปแบบออนไซต์ ด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ตรวจสอบสถานที่ ซ่อมแซม ปรับปรุง ทำความสะอาดอาคารเรียน ห้องเรียน ตู้ โต๊ะ เก้าอี้ อุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา เครื่องเล่นเด็ก ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัว และอุปกรณ์โรงอาหาร สถานที่รับประทานอาหารและอื่น ๆ ที่ครูนักเรียนอยู่ร่วมกันและมีพื้นที่สัมผัส จัดสถานที่เพื่อเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล เช่น การเข้าแถว การเข้าคิว การจัดที่นั่งเรียน การจัดที่นั่งรับประทานอาหาร ตามมาตรการเว้นระยะห่างทางกายภาพ ตัวอย่างมาตรการรักษาระยะห่างปลอดภัย จัดโต๊ะเรียน โต๊ะรับประทานอาหารกลางวัน และโต๊ะทำงานครูให้มีระยะห่าง ทำสัญลักษณ์เพื่อเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล เช่น จุดตรวจวัดไข้ก่อนเข้าโรงเรียน แถวรับอาหารกลางวัน จุดล้างมือ เป็นต้น เหลื่อมเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน แจ้งผู้ปกครอง โดยการประชุมออนไลน์ให้รับทราบข้อตกลงร่วมกันว่า หากนักเรียนมีอาการเจ็บป่วย เช่น มีไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก เหนื่อยหอบ หรือกลับจากพื้นที่เสี่ยง และอยู่ในช่วงกักกันให้หยุดเรียน รวมทั้งขอความร่วมมือกรณีที่มีคนในครอบครัวป่วยด้วยโรคติดเชื้อโควิด-19 หรือกลับจากพื้นที่เสี่ยง และอยู่ในช่วงกักกัน ให้ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคลอย่างเข้มข้น ได้แก่ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม โรงเรียนวัดตะวันเรือง ได้ดำเนินการจัดทำแผนและระดมทรัพยากร โดยการขอสนับสนุนชุดตรวจ ATK จากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน และขอความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสี่ เพื่อดำเนินการออกตรวจให้แก่ทางโรงเรียนในทุกสัปดาห์ เมื่อมีนักเรียนเกิดการติดเชื้อไวรัสโคโรนา หลังจากตรวจพบภายในโรงเรียน โรงเรียนมีขั้นตอนในการดำเนินงานเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อภายในโรงเรียน และเพื่อจำกัดการเคลื่อนย้าย ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างออกไปนอกโรงเรียน โรงเรียนจึงต้องนำมาตรการ Bubble and Seal มาใช้ ขั้นตอนสำคัญของการควบคุมการระบาดที่โรงเรียน คือ จัดสรรแบ่งพื้นที่อาคารเรียนให้มีการใช้งานลักษณะคล้ายโรงพยาบาลสนาม คือ แบ่งโซนพร้อมคัดกรองนักเรียนและบุคลากรออกเป็น 3 กลุ่ม ดังนี้ กลุ่ม A เป็นกลุ่มที่ติดเชื้อ โรงเรียนได้จัดอาคารเรียนไว้สำหรับพักคอย ระหว่างรอทางโรงพยาบาลมารับตัวนักเรียนที่ติดเชื้อ เพื่อส่งต่อโรงพยาบาล โดยทางโรงเรียนได้จัดทำ MOU กับโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 กรณีนักเรียนมีอาการไม่รุนแรง ให้นำกลับไปรับการรักษาตัวที่บ้าน โดยจะให้อุปกรณ์วัดไข้ อุปกรณ์การวัดค่าออกซิเจนในร่างกาย และยาที่ได้รับการจัดสรรจากทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสี่ ติดตามอาการของนักเรียนตลอดระยะเวลาที่รักษาตัว เมื่อครบกำหนด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสี่จะทำการตรวจหาเชื้ออีกครั้ง กรณีนักเรียนมีอาการรุนแรง การเข้ารักษาตัวที่บ้าน ถ้านักเรียนมีอาการรุนแรงขึ้น ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสี่จะดำเนินการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลทันที กลุ่ม B เป็นกลุ่มที่มีอาการสงสัยหรือเข้าข่ายว่าติดเชื้อ ทางโรงเรียนได้จัดทำข้อตกลง MOU กับผู้ปกครองว่า จะแยกกักตัวนักเรียนไม่ให้สัมผัสกับบุคคลในบ้าน ซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทของครอบครัว กลุ่ม C เป็นกลุ่มที่ตรวจแล้วไม่พบเชื้อ และไม่ได้อยู่ในกลุ่มสัมผัสโดยตรงกับผู้ติดเชื้อ โรงเรียนได้จัดให้มีการเรียนแบบออนไซต์ ไม่เปลี่ยนห้องเรียน ไม่เปลี่ยนครู ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ของโรงเรียนนั้น ได้แบ่งชั้นเรียนแต่ละห้องออกเป็น2กลุ่ม โรงเรียนวัดตะวันเรือง มีแผน CI Community Isolation รองรับ ดังนี้ 1. โรงเรียนวัดตะวันเรืองได้ดำเนินการจัดทำข้อตกลงกับทางโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 ดำเนินการติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสี่หมู่ 13 ติดต่อแกนนำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน อสม.เพื่อให้นักเรียนเข้ารับการกักตัวและรับการรักษาภายในศูนย์ 2. ผู้สัมผัสกลุ่ม Low Risk ทั้งนักเรียน ครู บุคลากร โรงเรียนวัดตะวันเรืองได้ดำเนินการวางแผนไว้คือ ให้สังเกตอาการ 14 วัน ไม่ต้องปิดสถานที่ นักเรียนสามารถมาเรียนในโรงเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ตามปกติ โรงเรียนวัดตะวันเรือง มีการจัดทำ Small Bubble โดยใช้วิธีดำเนินการสร้าง Small Bubble ดังนี้ 1. กำหนดครูและเด็กในอัตราส่วน 1:25 เป็นสมาชิกเดิมทุกวัน 2. ทำความสะอาดร่างกาย เช่น ล้างมือ ล้างเท้า ด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าเรียน 3. ทำกิจกรรมทุกอย่างด้วยกันตลอดทั้งวัน โดยเน้นการเว้นระยะห่างจากกลุ่มย่อย ประมาณ 1-2 เมตร 4. ครอบครัวของสมาชิกในกลุ่มต้องปฏิบัติตนเพื่อป้องกันเชื้อโรคอย่างเคร่งครัดตลอดเวลา โดยยึดหลักการเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือ รักษาความสะอาด ปราศจากความแออัด 5. สื่อสารแนวคิด Thailand ECD Bubble Model ให้สมาชิกชั้น 1 และ 2 ทุกคนรับทราบ เข้าใจ และร่วมมือกันทำอย่างเคร่งครัด 6. หากในระยะแรกที่ยังไม่ได้ปฏิบัติการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ของสมาชิกชั้นที่ 1 และ 2 แนะนำให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลของครู 1-2 เมตร แผนการส่งต่อนักเรียนที่พบเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนวัดตะวันเรือง 1. เมื่อนักเรียนผ่านการตรวจด้วยชุดตรวจ ATK และผลตรวจออกมาเป็นบวก ให้ครูแยกกักตัวนักเรียนในห้องรองรับการพักคอยทันที 2. โรงเรียนดำเนินการแจ้งโรงพยาบาลบางปะกอกรังสิต 2 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง 4 หมู่ 13 องค์การบริหารส่วนตำบลคลอง 4 ผู้ใหญ่บ้าน และอสม. 3. แจ้งผู้ปกครองนักเรียนรับทราบ 4. รายงานหน่วยงานต้นสังกัด 5. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเข้ามาสอบสวนโรคกับนักเรียนที่พบเชื้อ หากอาการไม่รุนแรงเข้ารับการรักษาตัวที่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง 4 หมู่ 13 ให้ยาและชุดวัดค่าออกซิเจนในร่างกาย พร้อมอุปกรณ์วัดไข้ 6. โรงเรียนดำเนินการทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ สถานที่พักคอย 7. ระหว่างเข้ารับการรักษาตัวที่บ้าน ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง 4 จะเฝ้าติดตามอาการทุกวัน กรณีมีอาการรุนแรงขึ้น ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง 4 จะส่งตัวผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลต่อไป 8. กรณีนักเรียนที่ติดเชื้อรักษาตัวที่บ้านครบ 14 วัน ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง 4 จะดำเนินการตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง 9. โรงเรียนดำเนินการติดตามตรวจสอบนักเรียนที่ติดเชื้อ โรงเรียนวัดตะวันเรือง นำโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ขอขอบพระคุณผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลอง 4 หมู่ 13 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ให้ความร่วมมือ สนับสนุน สอดส่องดูแลนักเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขอขอบพระคุณค่ะ